สวัสดีค่ะ วันนี้นางสาวชยาพรสุทธิประภานะคะ เลขที่ 35 ม.6/2 ก็จะมาเฉลยโจทย์เคมีอินทรีย์ค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกนะคะนำ4คลอโรไอโอดีนเบนซีนมาทำปฏิกิริยาในสภาวะที่มีตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีคุณสมบัติการตัดพันธะระหว่างคาร์บอนและไฮโดรเจนเท่านั้นนะคะ แล้วต่อพันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนข้อใดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปได้น้อยที่สุด เรามาดูที่โจทย์ก่อนนะคะ มันมี keyword อยู่ในตัวของมันนะคะ มันก็คือตัวนี้ค่ะที่มีไฮไลท์สีเหลืองเนาะ มันมีตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีคุณสมบัติตัดพันธะระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนนะคะ และลำดับต่อไปเนี่ยเราก็ควรมาดูนะคะว่าไอ้4คลอโรไอโอโดเบนซีนเนี่ยมีโครงสร้างอย่างไร มันก็จะได้โครงสร้างเป็นรูปนี้เลยค่ะ ในข้อนี้นะคะ หนูคิดว่าเราควรจะมองมันเป็นเลโก้ค่ะ แล้วมันก็จะมีเลโก้ออกมาทั้งหมด 3 ตัวนะคะ และจากโจทย์เนี่ยที่มันบอกว่ามีการตัดพันธะนะคะ มันก็จะตัดได้ทั้งหมด 3 แบบค่ะ คือตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ หรือตัดทั้ง2ตรงเลยนะคะ และในโจทย์นะคะ เราก็ควรที่จะมาดูตรง choice เนี่ย เราก็จะมาดูว่าเลโก้ตัวไหนนะคะ ที่ตรงกับมันเนี่ย มันก็จะเป็นไปได้มากที่สุดนะคะ เราลองมาดูที่ข้อแรกค่ะ เลโก้2ตัวนี้นะคะ ตรงกับเลโก้ของเราก็คือน้องตัวนี้นะคะ ข้อที่2ค่ะ เลโก้น้องตัวนี้นะคะ ก็ตรงกับเลโก้คนนี้ค่ะ และน้องคนนี้นะคะ ก็ตรงกับเลโก้ตัวนี้ค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะ เลโก้2ตัวนี้คือตัวเดียวกัน และก็คือตัวเดียวกันกับตัวนี้นั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะ เลโก้น้องคนนี้ตรงกับคนนี้ น้องคนนี้ตรงกับคนนี้ และน้องคนนี้นะคะ ก็ตรงกับคนนี้ ซึ่งเหมือนเอาเลโก้ทั้ง3ตัวมารวมกันเลย แต่ข้อ3ค่ะ ไม่ตรงกับเลโก้ทั้ง3ที่เราได้วางไว้คนหนึ่งนะคะ ดังนั้นน้องคนนี้นะคะ จึงเป็นไปได้น้อยที่สุดค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือคำตอบนะคะสำหรับข้อนี้ ต่อไปค่ะ ข้อ2ถ้าใช้อะซิโตฟีโนนนะคะ และ Ca13Cc เนี่ย ตัวนี้นะคะ มันอ่านว่าแคลเซียมคาร์ไบด์ค่ะ มันสามารถเขียนเป็นรูปนี้ค่ะ ซึ่งน้อง 13 คนนี้นะคะ มันคือไอโซโทปค่ะ เป็นสารตั้งต้น ข้อใดเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในข้อนี้เนี่ย ให้เรามาดูสมการนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ จากรูปที่หนูได้จดเลคเชอร์ไว้แล้วเนี่ย อะซิโตฟีโนนนะคะทำปฏิกิริยาปุ๊บ ออกไซด์เนี่ยทำปฏิกิริยาต่อเป็น2เฟนิลไพโรนะคะ ให้เรามาสังเกตที่จุดที่หนูได้วงไว้นะคะ ตรงนี้ สังเกตตรงวงนี้นะคะ มันคือวงของออกไซด์ที่เกิดปฏิกิริยาแล้วมีวงนี้ขึ้นมานะคะ มันก็เหมือนการที่เราเอาน้องคาร์บอน2ตัวนี้มาเติมตรง2ตรงนี้นะคะ เหมือนมาต่อเป็นวงนะคะ ในโจทย์นะคะเรามาดูที่ choice ดังนั้นจุดที่เราควรจะพิจารณานะคะ ก็คือจุดที่มันเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือ จุดนี้นั่นเองค่ะ ที่วงไว้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำตอบข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง เพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลย แต่สิ่งที่ต่างกันนะคะ มันคือไอโซโทปตรงนี้ค่ะ ที่มันต่างกัน มันอยู่คนละบริเวณกันค่ะ ซึ่ง เราก็เห็นอยู่แล้วนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมาเติมในบริเวณนี้ถูกไหมคะ ดังนั้นไอโซโทปเนี่ยมันก็ควรจะมาเติมบริเวณนี้ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็คือตอบข้อที่1นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ นำลิโมนีนนะคะ C10H16 ที่มันให้กลิ่นเป็นคล้ายๆเลมอนนะคะมาทำปฏิกิริยากับกรดไตรฟลูออโรอะซิติก แล้วทำปฏิกิริยาต่อเนื่องกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นสารอินทรีย์ที่ทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมในสภาวะที่ไม่รุนแรงโครงสร้างใดที่เป็นได้สำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะคะ จากโจทย์เนี่ยเรามี keyword สำคัญคือตรงนี้เลยค่ะ ไฮไลท์แดงๆไว้เลยว่าทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียม ได้นะคะ ซึ่งตัวที่จะทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมได้เนี่ยมันคือแอลกอฮอล์และคาร์บอกซิลิกค่ะ แล้วลองมาดู choice นะคะ choice นี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเราควรที่จะตัด choice ก่อนนะคะ เรามาตัดที่ข้อ 3 กับข้อ 4 เลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็คือหมู่ที่มี OH ถูกไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตไฮไลท์ OH ซึ่ง ข้อ 1 กับข้อ 2 เนี่ยมี OH นะคะ ดังนั้นมันก็จะ 2 ข้อนี้ก็มีโอกาสที่จะถูกนะคะ และในโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันก็มีความพิเศษอยู่ที่ว่าเขาให้ตัวลิโมนินเรามาแล้วนั่นเองนะคะ มันคือข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันคือลิโมนินอยู่แล้วนะคะ ซึ่งบริเวณที่มันจะทำปฏิกิริยาได้เนี่ยมันคือบริเวณนี้ค่ะ เราดูได้จากตรงนี้เลย และ เราก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามันคือตัวลิโมนีนอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ มันจะไม่มีวงเบนซีนถูกไหมคะ แต่ว่าข้อนี้มีวงเบนซีนดังนั้น เราก็เลยได้คำตอบแล้วค่ะ มันก็คือข้อ 2 นั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ